นายสมชัยสวัสดิผลผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเปิดเผยถึงกรณีปัญหาปลายรันเวย์ฝั่งตะวันตก ซึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรันเวย์ปิดซ่อม เกิดการทรุดตัวเป็นหลุมกว้าง หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร ลึก ห้า เซนติเมตร โดยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาเมื่อคืนที่ผ่านมา และก็ตัดสินใจปิดซ่อมรันเวย์ฉุกเฉิน และแจ้งไปยังหอบังคับการบิน ให้แจ้งกับเที่ยวบินที่กำลังจะลงจอด ส่งผลให้เที่ยวบินต้องวินบินวนรอบนะคะ บินวนรอและก็มี สิบเอ็ด เที่ยวบินที่ตัดสินใจไปลงจอดที่อื่นคือ ในสนามบินดอนเมือง สาม ลำ สนามบินอู่ตะเภา เจ็ด ลำ และสนามบินเชียงใหม่ หนึ่ง ลำ ส่วนสาเหตุปิดซ่อมฉุกเฉินนั้นเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่มีการจราจรทางอากาศไม่หนาแน่น และก็ต้องรีบดำเนินการให้เสร็จก่อน ยี่สิบสอง นาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงที่มีเครื่องบินลงจอดมากที่สุด โดยใช้เวลาซ่อมแซมประมาณ ยี่สิบห้า นาที และในเช้าวันนี้ก็กลับมาให้บริการได้ตามปกติแล้ว ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประเมินนะคะว่าสาเหตุของการทรุดตัวของรันเวย์ดังกล่าว อาจจะมาจากการใช้งานที่หนักเกินไป ในช่วงที่รันเวย์ฝั่งตะวันออกมีการปิดซ่อมบางส่วนทำให้รันเวย์ฝั่งตะวันตกต้องรองรับเที่ยวบินเป็นจำนวนมาก จนเกิดการทรุดตัว ประกอบกับอายุการใช้งานของรันเวย์ยาวนานเกือบ หก ปี